อ่ะสวัสดี
สำนักข่าววายเดนิววันนี้
สวัสดีครับ สำนักข่าว
เรามารายงานสถานการณ์
เอา สองช่องเหรอ
รถหรูมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ดู
สองช่อง
ในวันวิสาขบูชา
เขาวิ่งไปพูดไป
<laughs> สอง
อุ้ย
อุ้ยรถ
สำนักข่าววันนี้ครับมีรถงอกขึ้นมานะครับ
<laughs> ผุดรถผุด
รถผุดนะ
เอ้า
รถคุณ
<laughs> ตามมาดูครับตามมาดูครับตากล้องครับตามมาดูทางนี้ครับ
ว่ายังไงครับคุณกิติครับผมสถานการณ์วันนี้
สถานการณ์ตอนนี้นะครับมีปรากฏการณ์ที่จู่ๆรถก็งอกขึ้นมานะครับ
รถงอกนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่
อ๋อ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
เป็นปรากฏการณ์
ในโลกใบนี้
รถงอกขึ้นมาโดยไม่ได้นัดหมาย
ยะรถมีชีวิตเหรอเนี่ยเรามาไล่ดูทีละคันเลยครับเราจะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่ในรถนะครับ
มันเป็น สวัสดีครับคุณครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คิดยังไงครับถึงได้มา ตรงนี้กันในวันนี้ครับ
พอดีผม
นะ
อยากดู รถข้างหน้าครับผมเลยเอาถือกล้องส่องเข้าไป
ครับตากล้องครับตากล้องมาถ่ายผมนะครับตากล้อง
แต่ผมก็ยังไม่เห็น
คนในรถรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ผมรู้สึกว่าตอนนี้เหน็บเริ่มจะขึ้นที่แขนของผมแล้ว
ตากล้อง ตากล้องครับไม่ทราบว่า
นี่ครับ ก็ตากล้องครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้
โอ้โห
คุณรู้สึกยัง
ก็
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ไงบ้างครับ
เรามาดูรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคุณครับคุณครับฮัลโหลครับ
อุ้ยอุ้ย เน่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 
คุณครับ
อุ้ยอุ้ยทำไมมัน
คุณครับคุยกับผมก่อนครับคุณครับ คุณครับฮัลโหล
รถอย่างเยอะ
เขาขับไม่สนอะไรเลยนะครับ
เขาแหวกเขาแหวก
โอ้โห รถโคตรเยอะเลย
โอ้โห โอ้โหจู่ๆรถงอกเราสามารถขโมยได้เลยหรือเปล่าขโมยได้หรือเปล่า
คันนี้
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
โอ้สวัสดีครับ
เออคุณโผล่ขึ้นมาได้ไงครับ
ผมใช้ ผมใช้ดอกบัวคู่ครับ
<laughs> คุณมีปัญหาทางช่องปากหรือเปล่า
ผมมีปัญหาทางช่อง
ช่องคลอด ผมเสียโอ๊ย
โอ้โหแล้วก็นักข่าวของเราก็เสียชีวิตไปเรียบร้อย แล้วก็เขาก็ได้กลายเกิดใหม่กลายเป็นลิงนะครับ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยรถเสือดาว
เฮ้ยยิง อุ้ย
เฮ้ยนักสืบข่าวต้องไปถ่ายรายงานให้ได้เห็นตัวเลยวิ่งผ่าน โอ๊ยเอาตายดิวะเนี่ย มีสัตว์ชนิดหนึ่งวิ่งเห็นอยู่เหี้ยตายเลยมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับวิ่ง
<laughs> โอ้ยไม่ขับแล้วขับยาก
เฮ้ยใครเขายิงอะไรวะน่ะเฮ้ยรถคันนี้
อุ้ยเกิดสงครามขึ้นครับสงครามโลกครั้งที่3 ตอนนี้ทางฝั่งของตาลีบุนนะครับ
ใช่โห <laughs> ไม่นานรถจะล้มแล้วนะ
อุ้ยมีคนมาช่วยผมครับ โอ้
<laughs>
ขอรายงานสถานการณ์โอ้เขาไม่ช่วยครับเขาหลอกครับ
ขึ้นมาขึ้นมาตาลีบุญขึ้นมา
ไปครับไปครับโอ้โห
ตา
อย่าลืม
หนี
ลีบาป
ขับเยอะด้วยนะครับ
หนีหนีหนีหนังแอคชั่นเร็วหนีหนี
ได้ได้ใช่
โอ้โหโคตรหนังแอคชั่น
อู้อุ้ยรถคันนี้
โอ้โห
เฮ้ยถอยถอย
งบโอ้ยงบเยอะว่ะหนังเรื่องนี้ งบเยอะจัด ซื้อรถมันระเบิดเล่นอุ้ยแล้ว
เฮ้ยได้อยู่โอ้โห
อุ้ย รถไม่พัง
เดี๋ยว
skill พระเอก skill พระเอก
ตาลิบุนทำอะไรไม่ได้วะเอาวะ
skill พระเอก ขอถ่ายสถานการณ์ครับ นะครับคาดว่าคนที่เป็นคนร้ายนะครับใส่เสื้อสีฟ้า อยู่ไหนแล้ววะ
หิมะลงหิมะลง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่ครับตอนนี้เกิด
หุย
เกิดหมอกลงครับ
<laughs>
<laughs> ลำปางหนาวมาก
อุ้ย
เฮ้ยไอ้หมอกมันมืดมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนขับรถด้วยเฮ้ยมีบอท
อุ้ยอุ้ยแต่ละเมืองก็ <laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮีย
คือถ้าคุณเวฟเห็นมุมผมอะเมื่อกี้รถมาเต็มใช่ป่ะแต่พอเดินออกมาจากหมอกรถหายหมดเลย
เออ โธ่
โคตรเท่อะ โอ้โหตอนนี้นะครับเรือของทางอ่าวไทยขึ้นมา
เรือดำน้ำเหรอ ไม่ใช่นึกว่าเรือดำน้ำ
บนบก
เรืออย่างอ้วนอ่ะ
เรืออ่าวไทยอุ้ย
ใคร
นี่ครับโห
โอ้ย
เริ่มต่อยตาลิบุนแล้วครับ ชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหวมาต่อยตาลิบุน
<laughs>
บาบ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 จากนั้นครับเขาก็เจอกับคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงครับช่วยผมด้วยครับผมโดนต่อยครับ
เนื้อเรื่องนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในอะไรไม่รู้ EP 1แหมไม่มีมาหาอุ้ย
หืม
ขอสักกระบอกครับข้าวหลามมา
<laughs>
โอ้ยไรเฟิลโคตรเท่
โอ้
ไรเฟิลโคตรเท่อะ
อุ๊ยโอ้โหเออมันต้องมีสงครามแล้ว
โอ้โห
ชาวบ้านถือปืนยิงตาลิบุนมาหลบหลบหลบแล้วก็ยิงกันคือล้าง
เขาเรียก
เฮ้ยเรามายิงกันดีกว่า
บาป เฮ้ยทำให้กลางคืนเนี่ย ให้มันมืดๆเราหากันยากๆแล้วก็ยิงกัน
เรามายิงกันเซลอุบ
อย่าพึ่งดิ
บี โอเคหาที่ใครที่มันเลย
หาที่หลบก่อน หมอกลงนะครับหมอกลงหมอกลงแล้วก็ตอนคืนด้วย เริ่มลงแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ไม่เนียนตรงนี้ไม่เนียน
นี่แหละโหยต้องโหบรรยากาศอย่างหลอน อุ้ยบรรยากาศโคตรหลอนน่ะ
ใครคนหนึ่งวะ
อยู่ไหนเอ่ย
ใครวะน่ะ เฮ้ยใคร
อุ้ยมีคนยิงกัน
ยิงไป
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยคือ ตายแน่เลยเดี๋ยว หินมาหินมา
เฮ้ย
โอ้ยมอง
อุ้ย
หมอกลงมองไม่เห็น
อะไร มองอะไรไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็นเลย
คือจะเจอจ้าเอ๋เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขอลงเครื่องบินก่อน
มองอะไรไม่เห็นเลย
<laughs> มาดิ
อุ้ย
อุ้ย
ระเบิดเลย
โอ้ยเห็นได้ไงวะ เฮ้ยเซลเซล เซล
อะไรเอ้ย
เซลโหใช่ปะวะ ใช่หรอ
ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อุ้ยกลายเป็นหนังเก่าแล้ว กลายเป็นหนังโบราณ อุ้ยแต่งเป็นคาวบอยไหมแต่งคาวบอยทันปะ
นี่แต่ตัวโบราณ
แล้วมาดวลปืนกัน
นี่ น้ำหมักตั้มปลาเชง
เฮ้ยมัสแต่งตัวก่อน นี่
ผู้แต่ยิงนี้
นี่
เฮ้ยใครยิงวะ
อุ้ย
เฮ้ยมีการแต่งตัวเหรอ
ทิ้ง แต่งตัวให้เข้ากับยุค
ลง
อุ้ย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 
อุ้ยอะไร อะไรอุ้ย เอาดีแลก
โดนผู้ใหญ่บ้านยิง
อุ้ยเอา เฮ้ยจะโคกเหรอ
<laughs> ของไม่ได้เหรอ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยหมดเหมือนกัน
มาดิมาดิ
เฮ้ยเอาแบบหันหลังดีกว่าแบบคนละนัด
มาดิเออมาหันหลังดีกว่า
มา อ่ะคุณเวฟหันหลังชนกัน
สามคนเลยเหรอ
เอา อุ้ยจะยิง3คนเลยเหรอ ยากนะ
เออ
มา
โอเคมา
นับไป 19
เดินเดินกี่ก้าว
เอา 19เอาพี่นับเลยพี่บี
10พร้อมนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฮึบ ปึ้งอุ้ยกระสุนหมด ยิงใครก่อน
ยิงใครก่อนดีวะเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งยิงไม่โดนอุ้ยนั่นไง
สวย
หนึ่งนี่
ตาย
ใจเย็นครับใจเย็นครับเออเสียผู้บาป
เอาวะ เอาวะมาดูนะมาดูมายืนดู
โอ้ย
เฮ้ยสะบัดเมา
เอ้ยพี่บีชนะว่ะ
โอ้
เอา 1-1 ดิ
ย
1-1
1-1กันก่อนไป
มา
เจ้าคิดว่าจะชนะข้างั้นเหรอ
ข้าคิดว่าจะชนะเจ้า
เจ้าไม่มีทางชนะข้าหรอกนะ
ทำไมอุ้ยเจ้าโกง
ออกมารีวะ
แล้วมันจะเดินหันหลังยังไงนะ
เดินไป5 วิ
นับโอเค
ห้ามวิ่งนะ
เป็นกรรมการ
เอาพี่บีนับหน่อย
3 2 1ไป หันมาทำไมหันมาทำไมหันมาทำไม
<laughs> เขาโกงเหรอเขา
หันดูว่าเซลหันมาหรือเปล่า
อันนี้ไม่โกงไม่โกงเลยนี่
ไม่ต้องดูเดี๋ยวผมดูให้โหล
โอเคโอเค
นะ3 2 1 1 2 3 4 5
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
มาดิมาดิมาดิ
ไม่น่ารีบเลยไม่น่ารีบเลย
เอาวะเอาวะ
ไม่น่ารีบว่ะ เฮ้ยเอาชัวร์กว่าอุ้ย
เฮ้ยอุ้ย เอาชัวร์เอาชัวร์
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อุ้ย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 
อุ้ย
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 อุ้ยกิ้ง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 
อุ้ยมันเฮ้ยมัน
กิ้ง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 ไม่ได้ใส่กระสุนสักทีเนี่ยอุ้ย
เอา เฮ้ยแซวบีลองบีลอง
เอ๊ะมา
ไปหันหลังหันหลัง เว็บนับ
1 2 3 1 2 3 4 5
ฮึบ ปังอุ้ยไม่โดน
เฮ้ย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 
อุ้ยเอาวะ <laughs> อุ้ยกิ้งเหรอกิ้งเอ้ยเนี่ยกิ้งกิ้ง
เอาวะเอาวะ
อุ้ย
เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาวะจริงเหรอวะ
กระสุนโอ้โห กระสุนเบี้ยว
เอาตายแล้ว
กระสุนเดียว
คิดเหรอว่าจะชนะ
เอาหันหลังชนกันครับสองคน เอา3 2 1 1 2 3 4 5
โอ้เจอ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 
อะไรนะสองคนเออนะ
เยี่ยง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ยอุ้ยเอาว่ะหลบกันไปหลบกันมา
โอ๊ย เฮ้ยทำไมเขายิงไวอย่างวะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหน
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยไปไหน
เฮ้ยเอาไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยมันหลบหลังแซลมอนนะขี้โกงเอาใหม่เลย
โอ้
ยิงไปก็โดนแซลมอนดิ
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่
ก็ว่าอยู่หายไปไหนวะ
รอบเนี้ย แกโกงฉันไม่ได้หรอก
ฉันจะเอาจริง <laughs> โอ้ย เฮ้ยกรรมการทำไมไม่ยิงเลย
พี่กง
บอกกรรมการก็สะใจเหมือนกันที่โดน
ไม่ใช่
เหมือนได้แก้แค้นนะ
โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น
โอ้ย
โอ้ยหยอกหยอก
กรรมการยิงผมทำไม
หยอกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ หันหลังชนกันครับทั้งคู่3 2 1เดิน
เฮ้ยมีคนหันมาหรือเปล่านะ กี่วิแล้วเนี่ย
เอาเลยหันมาหันมาหันมา
หืออุ้ย
เฮ้ย โอ้โห นัดเดียวเหรอ
เอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉลองว่ะ
เกินไปป่ะ
เฮ้ย
เกินไปป่ะนัดเดียว
โหดปะ
อะไรยิงเดฟทำไม
เอา เฮ้ยเดฟมาเดฟมาอุ้ย
เดฟกับใครดีเดฟ
นี่ไงมาเลย
เฮ้ยกับผมเหรอ ขอปืนนั้นด้วยดิ
อะไรกัน
เออมีแม็กนัมไหมมีแบบว่าเหมือนปืนสมัยก่อนอะ
อุ้ย
อุ้ย
ตายสองเลย นัดเดียวเข้าสองอ่ะ
อย่ายิงผมครับผมชาวร็อก